ภาพและวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาบางส่วน ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรร่วมรับชมและให้คำแนะนำกับเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี
เครื่องกลึงเครื่องเมลลิ่งมีปัญหาต้องการซ่อม ระบบจักรกลอุตสาหกรรมเมคานิก อิเล็กทรอนิกส์ นิวเมติกไฮดรอลิก มีปัญหานึกถึงช่างผู้เชี่ยวชาญ ช่างเพชร หรือน้าเพชรยืนยง 0985562588 เฟซบุ๊คเพชรยืนยง ช่างผู้ชำนาญการ
แดดยามเช้าทั้งฟ้าก็สวยดีหมอกวันนี้มันช่างสดชื่นใจอยากไปไหน ทำไมมีเธอไป ฉันคง กลัวจะเหงา อยากเจอน้ำบรรยากาศที่ถูกใจผ่านภูเขา ทะเลแผ่นฟ้าและหาดทรายอยากไปไหน ก็อยากจะพาไป อยากจะชวนไปด้วยกัน ไปด้วยกันไหมไปตกปลากันหรือเปล่าก็มันจะทันไหมถ้าชวนเธอ เธอจะไปไหมฉันจะพาไปให้เจอ กับธรรมชาติที่สวยงามปะดาเดดับปะปา เดดาเดดาดาปะดาเดดับปะปาเดดาเดดาดาเจดาดีดับปะปา ดาปาดาดาปาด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 าปาดาปา ไป
ครับก็ขอกราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะที่รักนักตกปลาทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลา บ้านๆช่องพรานปลาท่าจีนครับวันนี้ผมก็พานามาตกปลาที่ คลองบางช้างหรือบางคนอาจจะเรียกว่าคลองจินดาโซนตรงหลังวัดวังน้ำขาวที่อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะครับมาในวันนี้ในบรรยากาศ รับลมหนาวกันเลยทีเดียว ไม่รู้ว่า จะมีปลาเข้าไหมแต่ก่อนที่จะลงเบ็ดเนี่ยก็ได้ไปถามนาเขา ก็คือ ก็มีปลาเหมือนกันแต่ว่า ไม่ค่อยจะเข้านะครับผมเพราะปกติ ผมจะมาตรงเนี้ยก็จะเห็นโหนักตกปลาถ้ามาเวลานี้นะเต็มหมดแล้วแต่วันนี้มาแปลกมากเลยไม่แทบไม่มีเลยก็เดี๋ยวมาลองลุ้นกันแล้วกันว่าในสภาพ อากาศที่มันเย็นๆแบบเนี้ย ปลามันจะกินไหมผมก็ได้มีการดัดแปลง สูตรเหยื่อมานิดหน่อยก็มาลองดูแล้วกันว่าวันนี้ จะประสบความสำเร็จไหมเดี๋ยวถ้าประสบความสำเร็จไงเดี๋ยวจะบอกว่าดัดแปลงอะไรลงไปแต่ถ้าไม่สำเร็จก็ปล่อยไปเลย <laughs> ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวมาดูกันเพราะวันนี้สภาพน้ำก็จะแล สีจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ก็ มัวๆหน่อยไงก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันถ้าดูคลิปแล้วถูกใจชอบใจนะครับอย่าลืมฝาก กดติดตามนะครับกดตามกด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้รับการแจ้งเตือน จากช่องเราเวลาลงคลิปนะครับผมไปติดตามรับชมแล้วก็ฝากฝังเรื่องขยะด้วยนะครับผมช่วยเก็บด้วยนะครับก็เอามาอะไรมาก็เอาอะไรกลับครับผมไปติดตามรับชมกัน ไหนวะ มองไม่เห็นเลย โอเคครับนะตอนนี้ ผมกำลังนั่งตก ใช้ทุ่นตกอยู่ ก็ ได้ยินเสียงกระดิ่งก็ เริ่มมีอาการครับ เริ่มมีอาการทักทายกันมาบ้างแล้วก็พอที่จะใจชื้นนะครับ โอเคเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อแล้วกันว่า เสียงกระดิ่งแบบนี้มีเสียงกระดิ่งแบบนี้แล้วจะนำพาซึ่งมาผลงานให้เราได้รับชมผลงาน ของพวกเรากันหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวไปรับชมกันต่อครับ
ไปด้วยกันไหมไปตกปลากันหรือเปล่าก็มันจะทันไหมถ้าชวนเธอ ก็เธอจะไปไหมฉันจะพาไปให้เจอ กับธรรมชาติที่สวยงาม ไปด้วยกันไหมไปตกปลากันหรือเปล่า ก็มันจะทันไหมถ้าชวนเธอ ก็เธอจะไปไหมฉันจะพาไปให้เจอ กับธรรมชาติที่สวยงา ม ไป ตกปลากัน
ครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:30 นนะครับ <coughs> ก็ลงเบ็ดได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งมีตอดไปทีเดียว ก็โอเคครับวันนี้ก็ อากาศเย็นอากาศเนี้ยปลามันก็จะค่อนข้างกินยากนิดนึงไปตามลุ้นกันแล้วกันว่าวันนี้ผมจะมีผลงาน ให้นานาได้รับชมกันไหมเผื่อว่าจะได้เอาไป ทำเป็นกับข้าวให้นานาได้ดูกัน แล้ววันนี้จริงๆอ่ะผมมีเวลาตกแค่ประมาณยันตอนเที่ยงนะครับผมเพราะเดี๋ยวตอนบ่ายผมจะต้องไปทำธุระ ก็มาดูกันในระยะเวลา 3-4 ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก3 ชั่วโมงแล้วผมจะมีตัวมีผลงานฝากให้นานาได้รับชมกันไหม โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปรับชมกันเลยครับ
ในบางครั้งที่เราได้มีเวลาอยู่กับตัวเองนานๆ ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ อย่างน้อยเราก็ได้พักผ่อน และคิดทบทวน เรื่องราวของตัวเองต่างๆที่ผ่านมา ได้อยู่กับสายลมธรรมชาติ ผมว่ามันก็เป็นความสุขที่เรียบๆง่ายๆ ที่หาได้ใกล้ๆตัวนะ
ครับนะตอนนี้เราก็ warp นะครับ warp เรา warp มาที่บ้านเลยนะครับมาที่ครัวเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าวันนี้ ผมกะว่าจะไป <coughs> ตกปลาหาปลามาทำเมนูกับข้าวให้นานาได้ดูกันตามที่นานาเคยขอกันมาแต่ด้วยว่าวันนี้นะครับ ผมมีเวลาจำกัดแค่ไม่กี่ชั่วโมง แล้วไปก็แห้วมีปลาดึงแค่ประมาณ2 ครั้ง ก็เผอิญว่าโชคดีที่ว่า ถ้านานาจำได้เมื่อทริปที่แล้วที่ผมได้ปลาพรมปลากระมังปลาตะเพียนมานะครับผมเนี่ยครับ ผมก็ทำไปเรียบร้อยแล้วก็ เอามาทำในทริปนี้ครับผมให้2เมนูเลยครับผม สำหรับในทริปนี้นะครับก็จะเป็น ต้มยำปลาพรมหัวเหม็นปลาพรมหัวเหม็นนะครับก็นี่เลยอันนี้ผมหั่นเป็นชิ้นแล้วนะก็คือลักษณะการทำคือในช่วงหัวนะผมก็จะตัดหัวทิ้งไปแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผมเนื้อยังแดงอยู่เลยนะยังสดอยู่นะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็น ยำ ปลากระมังหรือจะเรียกปลากระมังทอดกรอบราดน้ำจิ้มเรือได้ผมขอเรียกง่ายๆว่ายำปลากระมังแล้วกันก็ มา ดู ส่วนผสมกันว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมสองเมนูนี้ก็จะเหมือนกันอะคล้ายๆกันนะครับผมจะมาดูกันโอเค นี่นะครับนะ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้ครับก็นี่เครื่องต้มยำพริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับประมาณนี้เห็ดฟาง พริกขี้หนูซอยหอมหอมมีแบบซอยอันนี้ผมไว้ใส่กับปลากระมังทอดราดน้ำจิ้มแล้วอันนี้ ใส่ในต้มยำปลาพรมเป็นหอมทุบนะครับผมมะนาวมะม่วงเปรี้ยวซอย ใบกะเพราแล้วก็วัตถุดิบเอกของเราก็คือ นี่ครับ ปลาที่เราตกได้มาปลาพรมนี่หัวข้างในปลาพรมโอเค ว่าแล้วเราก็ มาเริ่มกันดีกว่า ครับนะตอนนี้ เราก็อยู่ในถึงขั้นตอนการต้มน้ำนะครับเพื่อจะทำ ต้มยำปลาพรมหัวเหม็นนะครับก็สำหรับในขั้นตอนการทำต่างๆอ่ะผมว่าไม่ได้บอกละเอียดอะไรหรอกเพราะผมก็ไม่ใช่มืออาชีพไม่ใช่อะไรแล้วก็ขั้นตอนทุกอย่างผมว่า คร่าวๆพวกน้าก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วก็โอเคเดี๋ยวก็ใส่ไปตามอัธยาศัยอัตราส่วนนี้ไม่มีเลยนะครับ อัตราส่วนนี้ไม่มีน้าชอบอะไรใส่เท่าไรอะไรเท่าไหร่ ตามรสชาติที่น้าชอบกินเลยนะครับไม่มีอัตราส่วนอะไรเลยโอเคตามใจชอบว่างั้นเถอะโอเคเดี๋ยวไปรอน้ำเดือดครับ โอเคตอนนี้น้ำเดือดปักปักปักแล้วนะครับตามไปก่อน
ต้องใส่ลงไปอะไรเข้าไปอ่ะ
ไปเป็นเลย
มีปลาอะไรบ้างอ่ะ
โอเค นี่ครับนะ หน้าตาของ ต้มยำ ปลาพรมหัวเหม็นเดี๋ยวขอชิมก่อน ชิมน้ำก่อน ได้ใจได้ใจแซ่บเลย ชิมเนื้อ โอ้นี่เนื้อปลาพรมแท้ๆเลย เดี๋ยวร้อนไม่ได้ร้อนปากนะร้อนมือ นี่ครับ
หนูอยากชิม
มันร้อนลูก เดี๋ยวกินกับข้าว โอเคผ่านไปแล้วหนึ่งเมนูติดตามดูเมนูที่สอง ครับสำหรับ ในเมนูที่สองนะครับก็ขั้นตอนไม่มีอะไรมากทอดปลากระมัง ให้เหลืองกรอบก่อนเลย ตอนนี้ในระหว่างที่เรา รอปลาสุกอยู่นั้นนะครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำยำรอกันมีอะไรมากก็มีอะไรก็ใส่ไปครับตามสไตล์ผมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ธรรมชาติ นี่คือ น้ำยำรอปลากระมังเดียวครับตอนนี้ โอเค ครับนะตอนนี้นี่ สำหรับปลากระมังปลาตะเพียนทอดที่เราได้มาเมื่อคลิปที่แล้วนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็สีก็ โอเคเลย <laughs> แล้วก็จะมาทำการราดมาฟังเข้ามาใกล้ๆตอนนี้ผมให้ลูกชายผมเป็นตากล้องนะนี่ครับน้ำยำที่เราทำเมื่อกี้นะ นี่ ตักราดไปเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหฮะความร้อนความร้อน ราดไปเลยราดไปเลย ชุ่มฉ่ำเลยครับชุ่มฉ่ำ ไม่ต้องกลัวมันจะไม่กรอบนะไงมันก็กรอบอยู่แล้ว <laughs> ถ้าไม่ได้ทิ้งไว้เป็นวันๆนะ สุดยอดครับ เอากินมองหน้าท่านผู้ชมด้วยเอา
น้อง
ไง เยี่ยม อะไรนะโทเล่พูดว่าไงนะ
แดดยามเช้าท้องฟ้าก็สวยดี
อะไรนะ อร่อยไหม พูดว่าไงพูดกับโทเล่ดิ
หมอกวันนี
อ้ ร่อยวันนี้
ช่างสดชื่นใจ
เป็นไง
อยากไปไหน
เอาดิโทเล่
ทำไมไม่เคยไป
อร่อย ไอ้แป้งมานี่ดิ
ฉันคง
เอา